สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับหนุ่มโคราชพาแซ่บนะครับคนเก่าคนเดิมนะครับวันนี้บ่าวเกรียงจะพามากินนี่เลยครับ ตำกุ้งสดนะครับแล้วก็จะมีปลาหมึกด้วยเนาะ ปลาหมึกตัวใหญ่ๆเป้งๆเลยนะครับหัวกุ้งเราไม่ทิ้งนะครับนี่เลยเอามาทอดกรอบนะครับเอามาทอดกรอบผักบ่มีอย่างหลายครับผักมีแตงนะครับมีมะระ มีมะเขือมีต้นหอมมีถั่วนะครับ เราก็จะมี นี่ลูกกระเจี๊ยบ มาบ่พูดเยอะมาแซ่บๆนำกันเลยครับก่อนจะไปรับชมฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะครับอ่ะมาแซ่บๆกันเลยครับ เดี๋ยวขอชิมกุ้งก่อนเนาะ กุ้งสดๆเลยนะครับไซส์เป้งๆเลย อ่ะพี่น้อง กุ้งสดมากครับกุ้งสดมาก ฮะพี่น้อง เข้าเครื่องมาก อย่างเข้าเครื่องเลยเข้มข้นมากเลยพี่น้อง กรอบ เอาพี่น้องหนวดอย่างใหญ่เลย เด้งมาก พริกไม่เยอะนะครับเนาะ แต่ประมาณ20 เม็ดนะครับพริกสดนะครับ พอดีพริกแห้งหมด <laughs> หัวกุ้งกรอบมาก ขนมจีนใส่ไม่เยอะนะครับ นะทั้งกุ้งทั้งขนมจีนเนาะใส่ไปด้วยกันเลย ปลาหมึก ขอกัดส่วนหางมาเนาะ <laughs> เด้งมาก ต้องกินมือ มะระมันเริ่มแก่แล้วครับ มะระ คักขนาด คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับ อิ่มละนะครับ เดี๋ยวให้สาวแป้งกินต่อเนาะ สาวแป้งนั่งรออยู่ <laughs> คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่คลิปนี้ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ